Hello students. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคน่ารู้ในวันเด็กกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ The first one, Children's Day. Children's Day แปลว่า วันเด็กค่ะ Next, National Children's Day. National Children's Day แปลว่า วันเด็กแห่งชาติค่ะ โดยคำว่า national national แปลว่า แห่งชาติหรือประจำชาตินั่นเองค่ะ Next, Happy Children's Day. Happy Children's Day แปลว่า สุขสันต์วันเด็กค่ะ Next, Children's Day motto. Children's Day motto แปลว่าคำขวัญวันเด็กค่ะ โดยคำว่า motto motto แปลว่าคำขวัญนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำว่าเด็กนะคะ เราจะใช้คำว่า children ซึ่งคำว่า children นะคะ จะอยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ ซึ่งแปลว่าเด็กหลายคนนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า child นะคะ อยู่ในรูปเอกพจน์ จะใช้กับเด็กคนเดียวค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องในวันเด็กกันนะคะ Field trip. Field trip. F I E L D field T R I P trip. Field trip แปลว่า ทัศนศึกษาค่ะ Next, fun. Fun. F U N fun แปลว่า สนุกค่ะ Next, activity. Activity. A C T I V I T Y activity แปลว่า กิจกรรมค่ะ Next, snack. Snack.
S N A C K snack แปลว่า ขนมค่ะ Next. Present, present. P R E S E N T, present แปลว่า ของขวัญค่ะ And the last one, toy, toy. T O Y, toy แปลว่า ของเล่นค่ะ ต่อไปให้นักเรียนทำใบงานที่ 3 โดยให้นักเรียนเรียงคำศัพท์และนำมาเขียนใหม่ให้ถูกต้องค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ See you later. Bye.